เห็นบ่เห็นงูงูติดอันติดผ้าอัน ผ้าด่างไหม ติดเดียวก็ติดตาข่ายไหมเว้ยแลบลิ้นแลบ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 อยู่ เขาติดแล้วเขาออกไปบุญหางอยู่บุญอ่ะว้าตัวใหญ่ขนาดปืดปืดงูยังวะไปเบิ่งทางกัน เว้ยแต่มาแล้ว ว้าวว้าว พูดล่ะรัดมันรัด ใหญ่มาก พูดล่ะ ว้าว้าว้า เขาสิขึ้นมา งูสามเหลี่ยมว่ะ เนาะ แม่เป็นเหลี่ยมเหลี่ยมไหม งูไล่ๆไหมสามเหลี่ยมไหม เป็นสามเหลี่ยมเลยเนี่ย เว้ย มันเอาหางขึ้นข้างบนจะไม่ช่วย ช่วยหัวมัน เขาติดไหมกูล่ะตัวใหญ่ป่ะว้ากูล่ะ ตัวเริ่มเลยว้า ตัวใหญ่เนาะว้ากูล่ะ หลุดซะเนาะ บ่หลุดได้เนาะพอรัดคอไป เนี่ยตัวเริ่มเลยเห็นอยู่ได้มือเศร้าเห็นบ่มั่นใจนึกว่าเป็นขอนไม้อีหยัง มาตัวเริ่มเลยกูล่ะทางหัวทางตัว ฮะว้ากูล่ะ ว่ายน้ำตุ้มตามตุ้มตามป๊าตัวใหญ่วะ ตัวใหญ่หายใหญ่ขาดว้ากูล่ะ เว้ย หลุดข่อยเลียนจำเลยนี่ ป๊าด เสียเบื้องคักว้ากูล่ะ ตัวเริ่มเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ว้าแกว่งหางบุบบุบบุบอยู่ว้า ว้า ออกมาดูสิ เว้ยเว้ยหลุดบ่เนาะหลุดข่อยแลนเลยเด้นี่ หลุดข่อยวิ่งเลยเด้นี่ ป๊าดตัวใหญ่ให้ เออโอ้ยตัวรัดอยู่ว่าก่อนั่นหลุดไหมแม่กอนี่หล่นหลุนลงไปเลยไหมเห็นไหม อ่ะว้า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  ใช่ โอ้ย มันใหญ่แท้ มันใหญ่แท้ ว้าย ให้ผู้ใดมาจับออกวะ ให้เขาอยู่หันติเว้ย เว้ย เว้ยเว้ย ตัวใหญ่เนาะ หาเห็นเครื่องเดียวได้นี่